เอาไปกินรส
สวัสดีครับสวัสดีครับลูกสวัสดีครับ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 ทุกท่านนะครับ
สวัสดีครับ
ผมที่เข้ามารับชมนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวรชัยศรศิลป์นะครับ พี่น้อง นะครับพอตำหอดบ้านแล้วเห็นลั่งครับ มีกล่องมาถึงบ้านนะครับ วันนี้นะครับจากคุณแม่อะไรลูก
คุณแม่
จากคุณแม่วันนะครับ จากคุณแม่วัน
วัน
นะครับ คุณแม่วันที่อยู่สมุทรสาครนะครับส่งอย่างมาให้หลานไส้เนาะ
ใช่ใช่
ส่งอย่างมาให้หลานไส้เดี๋ยวสิแกะให้พี่น้องเบิ่งพร้อมๆกันเลยนะครับอ่ะ
ตาตาเดียว
แม่บอก
แม่มาถือนะ
ใช่แม่วัน
1 วัน 2 วัน
เรา
เอาลงคอยแกะให้ดู จับไปพี่
เจาตูดบอกก่อน
ฮะ
เจาข้างหลัง
โม่เรื่อง
โง่สัญญาเถาวะ
โม่
แม่
สิงโตสมพญานาค
คนยังได้หนีบอกคน
โม่
บ่แม่น
แล้วว่าขนมนี่นี่
อาศัยลุงงาม
แล้วว่าขนมเอาหู กับเกิบ
เออ
กับ
ถ้าเป็น
เกิดคุณกับเสียงเรียนคุณกับขนมเละช็อกโกแลตคุณ
เดี๋ยวเราถ่ายตัวนี้อยู่
นี่
คุณควรไปเอาหน่อยก็อันกับงามไปลูก
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เดี๋ยวอัน
มันคืออะไร
ก็เสื้อ
เสื้อ
เสียบ่
มันอยู่แบบป่า
เสียบ่
คือเสียบ่ มันคืออีบา
ยังนี่ ยังนี่มกยังนี่
มกแล้วปิ้งแล้ว
ปิ้ง
มกลาบมกลาบ
ยา
เอาอย่าไปเลย
อ๋อ
มกลาบปลา
โอ้ มาเบิ่งใกล้ๆครับมาเบิ่งใกล้ๆ
แล้วว่าจะ
เสื้อผ้าอันนี้เป็นผ้าถุงตัวนี้ เป็นซินตัวนี้ ไอ้ง่าเทา ของฝากจากแม่
เอาต้องเอาออกดิ
แม่วัน
เนี่ยเขา
ออกวันใดมันหนักอ่ะมันดีมันใหญ่เกิน
หอมหอม
กางเกงยีนนะครับโอ้แม็กย่างดีครับผม
โอ้เด็ก
อันนี้เขาใส่สีเป็นของพ่อ <laughs> L33
นี่สมุดตรงนี้
เอ้ยขนมเราบอกว่าเร็ว
กางเกงยีนครับ
มีอันเดียวนึงคุณ
โอ้ขนม ได้ขนมพร้อม
อยากกินขนม
นะเดี๋ยว
ถือไว้ก่อนถือไว้ก่อนถือไว้ก่อนนะครับ
เอาเสื้อตัวเองก็ได้กัน
อืม
ไม่ไงเถาไม่ใช่เหรอไม่ไงเถาแล้วก็มีเสื้อด้วยนะครับ
บ่มีแห้ง
เอาเสื้อพ่อ
เสื้อ
นี่นาฬิกา ก็มี
อันนี้เสื้
ในนาฬิกา
อผู้เฒ่าตัวนี้
นี่
โอ้เป็นแต่ใส่คืออยู่ดีไง
นาฬิกาหมายถึงในเสื้อนั้นมีลายนาฬิกา โอ้ย
โอ้ ได้เสียงามแต่ว่า อันนี้ยังนี่ นี่เอากระโปรงพร้อม ของผู้ใดมิว
คนกับมิ้วมิ้วเป็นผู้เขา
รอดบ่ ฮะ บ่เอาแม่ ของแม่สุวรรณแม่วัน
อุ้ย ของไว้นี่ ว่าของหลานนี่พูดดีเลย
โอ้ของบุหลาก็มีของแก่นคูนกางเกง
อุ้ยคุณ
ลูกขึ้นมึงดูลูก
เป็นลิงของเขีย
ลูกมึงกันนะแก่นคูนลูกมึงกัน
เราเป็นลิงพ่อ
ตามที่ใส่เลย
แก่นคูนลูกมึงพอดีป่ะ
ยังสิใส่บ่ได้ตัวนี้ก่อน
ลูกมึงลูก
กางเกงตัวนี้
กางเกงยีนนะ
ว่าเป็นกางเกง
พอดีอยู่แต่ต้อง
ลิงของ
แต่ต้องนี่ผืดผืดผืด
โอ้มีผ้ามัดเอวมาให้พร้อมครับ
นั่นเอฟของพ่อมัน
ผ้าพันคอก็ได้
นั่งลงนั่งลง
เราไปมาเจ้ามันยังกำลัง
เฮ้ยเราไม่เกือบความ
ฮะ
ไอ้ก็บอกเราคุณไม่เกิด
มีเกลือพร้อม ใส่ได้บ่ใส่พอดีบ่
ไม่
ใส่มันถือทางได้ไหม
ก็ทางนี้ทางนี้
บ่พอดีแล้ว
พอดีปะ ไฮดีเซลแหละ
อันนี้เอียงนี่
อันนี้ไฮดีเซล
เสียกัน
ว่าเราว่าไฮดีเซล
เสียกันคุณเสียกันคุณ
ว่าเราว่าไฮดีเซลมันหน่อย
หรอโมเมนต์โมเมนต์
มันหน่อยบ่ลูกเออมันหน่อยให้เอาให้น้องก็ได้
เสียกันคุณแล้วเสียหมอลำกันคุณ
มันบ่น้อยดอก
บ่น้อยดอกใส่พอดีแหละ
มันบ่ได้ใส่มันก็ว่าน้อย
โอ้มีเสียพร้อมนี่เสีย
เสียของลามัน
ไปห้องลา
โอ้จะใส่ไปเที่ยวหมอลำ
ที่จริงมันใหญ่กว่านี้แต่อันนี้มันนานแล้วใช่ไหม
โมเมนต์ เอา แม่บอกว่ากันคุณ
ไม่
กางเกงตะลุ่นเป็นกุ้นได้ตัวนี้ โอ้เอียงนี่
อุ้ย บัตร
บัตร
ประชาชน
ประชาชนเลย จดหมายสามซอง จดหมายสามซองให้เด็กๆคนละซองเอาผู้ใดสิเป็นคนโชคดีเอา
เดี๋ยวเก็บ
ผู้ใดเป็นคนโชคดีเอา
เดี๋ยวเก็บ
สามซองเอา เอาพอให้จับไว้ให้โอ้กันเอาผู้ใดสิได้จับก่อนเอา
โอ้โน
ผู้ใดบ่คือหมู่จับก่อน
อัพ โอ้โน อัพ
แค่จับก่อน
เออเฮ็ดดี
แกนคุณกับใครหน่วยเป่ายิงชุบ
ยิงจุบ
เอาไหม แกนคุณชนะแกนคุณเอาอันใด
นี่
ไก่หน่วยเอานี่ เปิดดูมีกี่
มีกี่ฉบับ
มีอะไรอยู่ข้างใน
เราว่ามีเงินดิ
ลาว่ามีเงิน
ไปทางไหน
อุ้ย
กลับมาทางนี้ มาทางนี้
เปิดเอาดีๆ
โอ้มีเงิน
อุ้ย
ผู้ใดเป็นคนโชคดีปะ ผู้ใดสิได้หลายกว่าหมู่ปะ
200
คุณได้
นี่
โอ้แกนคุณได้200ไหม
200
200
ไอ้ร้อยหนึ่ง
ไอ้แกลาเลย 200
เอ้ยเก็บไว้สินะกะ
แกนคุณได้200
อะไรสิเก็บไว้ซื้อหน้ากาก
ร้อยเดียวคุณ
โอ้โคตรโชคดีขโมย
ว่ากันนั่นได้ 100
โอ้ โอ้ตอนนี้ก็มูไว้ ยายส่งโอ้
เราโชคดี
มาล้ำมาแต่ซื้อ
ขอบคุณก่อนลูกมาขอบคุณก่อนมาขอบคุณคุณแม่ก่อน
ซื้อหน้ากากคุณครู
โอเคโอเค
มาขอบคุณคุณแม่วันก่อนเร็ว
มาขอบคุณใคร
ขอบคุณ
ๆขอบคุณครับขอบคุณเร็วๆ
พี่
กินแต่เล่นพ่อ
ครับ ครับ
ครับ
เอา
ขอบคุณ
ครับเฮ็
ของไป
เป็นทุกท่านได้ 100
ดงามเฮ็ดงาม
ร้อยหนึ่งแกคุณได้
เฮ็ดงาม
ไอ้แก้เก็บไว้ให้แม่แน่
200 บ่ไอ้เก็บไว้
แล้วก็เป็นคนสมจริง
ไอ้ไม่มองเก็บอยู่
ใช่ล่ะสิน
เก็บไว้ให้แม่
ไม่ให้ไม่ไง
เดี๋ยวไอ้เก็บคุณได้แย่เดี๋ยว
ยาเอาเสือเอาพูละตัว
แม่ก็บอกเก็บไว้ให้แม่
เอาไงนั่นสิ
ย่าเก็บที่กันนะ
เฮ้ยชิมมา
นอันย่ายอัน
เอา
นี่ถ่ายเก็บอยู่
โอ้ขอบคุณคุณแม่
นะกำไว้
วันนะครับขอบคุณคุณแม่วันนะครับผม
มาแกเลย
เอาขนมปันไอ้กินน้ำด้วยลูกขนมน่ะ
เจอเงินที่ไหนเป็นเงินขอ้งหนูเลย
โอ ยคือดีแต่ว่าเนาะคุณแม่ผู้
เป็นเงินเลย
เอาให้แม่ใส่เหมือนเดิม
เพื่อ
เดี๋ยวเกินเห็นยังไข่อยู่บอกว่า
ผู้ใดผู้ไปกองบักขามโจ้โค้งไว้หั่น
จะได้
ถุงมือ
แม่นน่ะบึ้ง
เก็บไว้ซื้อ
ถุงมือรู้สึกดี ไว้ซื้อแล้วก็พวกผมเหมือนกัน
เออขนมมี200ซื้อไม่ได้
กินกิน
ได้ขนมมากินน้ำแน
ไอ้
่
ต้องซื้อสองอัน
เฮ็ดจังไดล่ะ
เอาเก็บไว้
ไม่ได้ เดี๋ยวนี้มันเก็บไว้
แล้วพี่จะบอกวิธี
ขอบคุณคุณแม่วันนะครับนะเทื่อที่เท่าไหร่แล้วแม่เราส่งมาให้หลายเทื่อแล้วนะครับ
ไอ้คุณ แย่งเงินคน
โอ
สาธุ
้
เอ้ย คุณอีก
เอา
มันไม่เกิดนิดหน่อยก็ได้บุญเนาะ
ไอ้แค่ เอาแค่คนแย่งเงินบ่
บ่ได้เงินเลย
แกนคุณดวงดีก็โมได้200 <laughs> เอาขนาดแกนคุณเป็นคนจับสุดท้ายหมู่ได้นี่
มันรับทุกมือเนาะ
โอ
พินแค้น้จับก่อนหมู่
ยกสลากติ
เออมันไม่ก็คุณจับที่สองกันหนูขึ้นหน่อยจับที่ซ้าย
แค่จับก้อนหมู
บ่ไอ้นั่นได้เท่าไหร่
เออนั่นล่ะเออแกนคุณจับที่สอง
ลาฉันนะลาได้เงินสองอัน
รักชนะ <laughs> แกนได้100
ไอ้แจ้งได้เท่าไหร่ เออ
บางงานกันร้อยหนึงบอก
เออ
ไข่หนุ่ยก็ได้ 100
หัว
ลาได้ 200
นี่ได้สอง
ได้200เวลาเอาเงินไปเฮ็ดหยังลูกบัดนี้เอาเงินไปเฮ็ดหยังไปไว้ไปโรงเรียน
แม่มึงตายเสีย
บอกอีพ่อ
บ่
ครับแล้วก็ซื้อในกากกุ้ม
ซื้อหยังก็
ซื้อในกาก
ในการกูพูดมันเหรอสิ
ซื้อหน้ากากหน้ากากอีหยัง
เว้าแห้ง
กุ้มครับ และเล่นเกมกับกูว่า
คุณจะให้ไอ้บ่คุณจะเอาให้ไอ้พร้อมบ่ ให้ไอ้สามเหลี่ยมมันบ่คุณอันสี่เหลี่ยมมันบ่
และลากลมๆไอ้แก้มสี่เหลี่ยม
อ๋อ โอเค ในการกูพูดมันบ่
ของใครหน่อย
คุณแม่วันแล้วก็ส่ง
ของใครหน่อย อันสองเหลี่ยม
สองเหลี่ยม
สิ้นบ่
สองเหลี่ยมบ่มีเลย
ผ้าถุงกับเสื้อมา
อ๋อ
ๆ
สาม
สี่เหลี่ย
ให้ฝากให้
เหลี่ยมสามเหลี่ยม
เออสามเหลี่ยม
ย่าเฒ่ากับยายกับย่ากับยาย
จะเป็นหัวหน้าคุณคุณพ่อสี่เหลี่ยม
เฒ่า
เราเป็น
เออพอดีพอดี
เราสี่เหลี่ยมเนี่ยเราเป็นหัวหน้า
<laughs> ถูกใจบ่ย่าเสื้อ งามบ่
โอเค
งามงาม
อ๋อก็โคตรเป็นวงกลมแล้วแหม
คืออยู่เดะล่ะ
ไม่ไอ้กับคุณ
<laughs>
ใส่บักกะตุ้ม
ไม่ว่าแกคุณชอบกูกับ
บัน ใส่
แล้วหนูแล้วพี่ล่ะ
นั่นมีบักกะตุ้มอยู่พอดี
อะไรพูดฉันเป็นสองรั้ว
สามเหลี่ยมสามเหลี่ยม
ให้นุ่งคือเลย
เออหนูวงกลม
อืม ใหญ่ก็เอาได้สิ้นเอาคนละอัน
ได้กินสาธุ
หนูเป็นคนด่านแรกด่านแรกก็เป็นวงกลมใช่ไหม
เอ อโชคใส่มันให้โรงเรียนให้เจริญเด้อ
ด่านแรก
แม่เอ้ย
ให้อีพาย
คุณแม่วัน
คุณแม่วัน
เออแกล้ง
เออส
แม่เรา
พี่ดาวไหม
าธุ
เราเล่นกุโกวาเจพี่ดาว
อยู่สมุทรสาครเลาเป็นคนอุดรนี่ล่ะเลาไปอยู่สมุทรสาคร
ของขวัญ ของขวัญปีใหม่
ครับ
มาให้